ในวันที่โลกปรับ เทรนด์อาชีพเปลี่ยน การศึกษาชั้นเซียนจะนิ่งเฉยไม่ได้อีกต่อไปครับ ทักษะสำคัญที่เยาวชนคนไทย ควรได้รับการพัฒนาอย่างเร่งด่วน คือทักษะการคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคิดเป็นระบบ ซึ่งหนึ่งในแนวทางการจัดการศึกษา ที่ช่วยส่งเสริมการพัฒนาทักษะดังกล่าว คือ Coding Unplugged Coding หรือการเขียนโค้ดแบบไม่ใช้คอมพิวเตอร์ เป็นการฝึกระบบการคิด ผ่านกิจกรรมที่สร้างโจทย์ หรือสร้างสถานการณ์ให้นักเรียนแก้ไขปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ใช้การคิดเชิงตรรกะเหตุผล เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมาย ที่โจทย์หรือสถานการณ์กำหนดขึ้นได้ ตัวอย่างกิจกรรม Unplugged Coding สำหรับเด็กปฐมวัยศึกษาตอนต้น สามารถทำได้หลายรูปแบบ ในที่นี้ขอยกตัวอย่างแบบง่าย เป็นกิจกรรมการเล่นเกม ที่ใช้อุปกรณ์และสถานการณ์รอบตัว มาเป็นสื่อการเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้สอนนำไปปรับใช้ในขั้นเริ่มต้น โดยมีขั้นตอนดังนี้ครับ โดยสร้างตาราง สิบหก ช่อง สามารถปรับเปลี่ยนจำนวนช่องให้มากหรือน้อยกว่านี้ตามระดับของนักเรียน และทำความเข้าใจกับนักเรียนว่า ในแต่ละช่องของตาราง เปรียบเสมือนหนึ่งห้อง ซึ่งเราเดินไปทีละห้องอย่างระมัดระวัง สอง เตรียมป้ายสัญลักษณ์ในกิจกรรม Unplugged Coding โดยสัญลักษณ์ลูกศรชี้ขึ้นหมายถึง เดินขึ้นหนึ่งช่อง สัญลักษณ์ลูกศรชี้ลงหมายถึง เดินลงหนึ่งช่อง สัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางขวาหมายถึง เดินไปด้านขวาหนึ่งช่อง สัญลักษณ์ลูกศรชี้ไปทางซ้าย หมายถึง เดินไปด้านซ้ายหนึ่งช่อง สาม นักเรียนเข้าแถวตอนเรียงหนึ่งเพื่อเล่นเกม โดยครูยืนฝั่งตรงข้ามคอยชูป้ายสัญลักษณ์ให้ดู สี่ เชื่อมโยงสู่กิจกรรมสร้างสรรค์ โดยเล่นเกมอาหารของฉัน มีขั้นตอนดังนี้ ครูนำบัตรอาหารของฉันไปวางที่ช่องตาราง นักเรียนไปยืนที่จุดเริ่มต้น เล่นบทบาทสมมุติเป็นนกที่กำลังบินไปหาอาหาร โดยใส่หน้ากากนกที่ทำเตรียมไว้ ครูชูป้ายให้นักเรียนเดินตามไปจนถึงช่องที่มีบัตรอาหารอยู่ หยิบขึ้นมาพร้อมพูดว่า อาหารของฉันคือหนอน เป็นสัญญาณบอกถึงการทำภารกิจสำเร็จ เปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วม และเป็นเจ้าของการเรียนรู้ด้วยตัวเอง ด้วยเกม เดินไปทำงาน มีขั้นตอนดังนี้ ครูนำภาพอาชีพต่างๆ จำนวน สี่ ใบ มาให้นักเรียนคนแรก สมมุติเป็น เอ ดูแล้วเลือกหยิบใบใดก็ได้ขึ้นมา หนึ่ง ใบ จากนั้นครูจะนำภาพสถานที่ปฏิบัติงาน จำนวน สี่ ภาพ ไปวางกระจายในตาราง สิบหก ช่อง นักเรียนคนที่สองสมมุติเป็น บี ทำการชูป้ายสัญลักษณ์ให้นักเรียน เอ ดูเพื่อนำทางให้ เอ ไปถึงช่องที่มีภาพสถานที่ปฏิบัติงาน ที่ตรงกับภาพอาชีพที่ เอ ถืออยู่ เมื่อถึงแล้วให้ เอ หยิบภาพนั้นขึ้นมา พร้อมตะโกนว่าเราทำได้ เป็นสัญญาณบอกถึงการทำภารกิจสำเร็จ จากนั้นเวียนเพื่อนคนอื่นมาเล่นต่อเป็นคู่ๆ จนครบทุกคน ในขั้นตอนนี้ ครูจะเป็นเพียงผู้สนับสนุนการทำกิจกรรม ให้นักเรียนสามารถดำเนินการด้วยตัวเอง จนบรรลุผลสำเร็จได้ ฝึกการตัดสินใจเลือกวิธีประเมินผล ด้วยเกม สร้างแผนที่ หนึ่ง ครูแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่ม แต่ละกลุ่มนั่งล้อมกันเป็นวงกลม เพื่อเตรียมพร้อมในการร่วมกิจกรรม สอง ครูแจกเกมสร้างแผนที่ ให้นักเรียนช่วยกันวางแผนการสร้างแผนที่ เพื่อเดินไปถึงเป้าหมาย โดยใช้ระยะทางสั้นที่สุด เช่น สร้างแผนที่ให้หมอเดินทางไปถึงโรงพยาบาล โดยใช้สติกเกอร์ป้ายสัญลักษณ์ลูกศรให้น้อยที่สุด จากนั้นแกะสติกเกอร์แปะลงบนช่องตารางตามภาพ กิจกรรม Unplugged Coding สำหรับเด็กวัยประถมศึกษาตอนต้นดังที่ได้กล่าวมา เป็นเพียงหนึ่งในหลายรูปแบบ การจัดการเรียนรู้ที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาทักษะการคิดให้กับเด็ก ซึ่งครูมีบทบาทสำคัญในการช่วยกระตุ้นทักษะความคิด มีการใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิด โดยพยายามส่งเสริมให้นักเรียน ได้เปลี่ยนบทบาทการเป็นผู้นำ ผู้ตามอย่างทั่วถึง รวมทั้งควรมีการสนับสนุนให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเก็บอุปกรณ์